ทรพาก็ควาย
เฮ้ยมันเป็นชื่อ
นี่ถ่ายวิดีโอชุด
ชื่อในรามเกียรติ์
เก็บก่อน
มันเป็นชื่อในรามเกียรติ์แต่เราไปเปิดดูอ่ะ
ไอ้เจ้าจริงๆเลย
เหรอ
เออในพจนานุกรมมันมันบอกว่าควาย
เออก็ความมันชื่อทรพีไง
ก็ใช่ไงก็มันก็เลยแบบแปลแปลตับเป็นควาย
ตกลงเคลียร์กันได้ไหมถ้าเคลียร์ไม่ได้สมชายเคลียร์ให้หน่อยในเรื่องนี้เป็นไง นี่ราชบัณฑิตฉันนะเนี่ย
ชื่อ
ตัดสิน
ก็เปลี่ยนชื่อแล้ว
อ๋อแม่เขาชื่อหมอทรงแซ่โง่ ชื่ออะไรนี่ล่อพวกงงให้หมอทรงไข่วะ
รุ่นเราก็เอ๊ะเอ๊ะคนนี้ไม่
แม่งมีหมออีกคนวะ
รู้ว่ามีสองคนมีมีหมอเป็ดกับ
ไอ้รุ่นรุ่นเรามีสมชายอยู่คนเนี่ย
สมชายบานเลยนะ
ใช่มันมีหมอมันมีมันมี
หมอใคร
รุ่นเราอ่ะทรงอ่ะมันมีสามทรงตายไปแล้วทรงหนึ่งแล้วเหลือสองทรง
เฮ้ยทรงไหนตาย
อันนี้ทรงหลงนอก
ไอ้ไอ้ทรงนู้นมันตายไปแล้วไงทรงที่มันอยู่สมุทรปราการอ่ะ
ทรงอะไร
แต่ผมมองผมมองไม่ออกเป็นวสิงห์
ไอ้เปีย
เฮ้ยนั่นมันเปียทรงเมื่อไหร่แล้ว
คนนึง
ที่นู่นเขาเรียกมันไอ้ทรง ที่ปากน้ำอ่ะ
งั้นเหรอ
เปียเหรอ เออเขาเรียกมัน
เขาเขาชื่อเขาเรียกไอ้เปียมึงก็ไปเปลี่ยนชื่อให้อีกแล้ว
ไม่ใช่ที่ปากน้ำเนี่ยเขาเรียกมันไอ้เสียทรงเข้าใจเปล่า
ไม่ได้เรื่องนี้ไม่ได้
ทีทีแรกเราก็
เฮ้ย
ต้องเคลียร์
ไม่รู้อ่ะทีแรกเราก็ไม่รู้
เจ๊งต้องเคลียร์เรื่องนี้ต้องเคลียร์ให้เขานะ
ต้องต้องถามครูอังคณา
แล้วเราก็ไปถาม เราก็ไปถามมันรู้จักรู้จักเสีย
ใช่เมื่อก่อนเดี๋ยวต้องถามครูอังคณา
คือผมคือผู้ฟังที่ดี
งานนี้ต้องไปฟ้องครูอังคณา
นี่ถ้าจะถามเจ๋งนะถามเรื่องเพลงแล้วอย่างอื่นอย่ามาถามผมไม่รู้เราเรื่องอื่นนะ
อ๋อ หมดหมดเพลงครั้งนี้ต้องหมดเข้าเออเข้าเรื่องเพลง
ถ้าถามเรื่องเพลง ผมตอบได้
อยากอยากคุยเรื่องเรื่องอื่นแมวเจ๊งบอกกูปวดหัว อยู่บ้านเมียก็ให้หาแหนบอย่างเดียวก็จะตายอยู่แล้ว แหนบเบอร์นั้นไอ้เฮีย
ทำไมมันใส่ใส่เบอร์
เฮียเฮียหัวเทียนตรงนั้นไอ้เฮียคราวนี้ผมก็ปวดหัวแล้ว
แล้วไอ้โม่งไปก็
ไม่คุยเรื่องอื่นแล้วเฮียเจ๊งบอก
แหนบถอนขน
เจ๋งอย่าเผลอตอบนะขอเฉพาะเรื่องเพลง
แมว นี่ไอ้บางทีเผลอไปไอ้ซอบอก
กลับก่อนจากการของเจ้า
เฮียแหนบเบอร์สี่บอกเอาเพลงละเพลงละ
เอาปะ
ตายแล้วดูสิตายแล้ว
โชคดีครับโชคดี
นึกจะรอรับพระก่อน
อ่า มาเลย อย่าไปสั่งแหนบถอนขนนะเว้ยโม่ง ทานอยู่ พระเจ้า
เออพระอยู่ในในโบสถ์เลยครับกำลังทำพิธีฮะเชิญนะฮะ
ยัง
ท่าน
รอรออยู่ฮะเขารออยู่ฮะ
ชาอยู่กำลัง
เขารออยู่ครับ
เขารออยู่ท่านไปห่มจีวรนะแล้วเขารออยู่
รอเข้าบูชาอยู่ครับ
ไม่เดี๋ยวกากะละสงฆ์เล่นงาน
จริงๆแล้ว
กากะสงฆ์กากสงฆ์กากะสงฆ์
เขาก็รอท่านอยู่
เรียกได้
มาอยู่ตรงนี้
คิ้วไม่ต้องโกนเลยดู
ต่างคนต่างรอ
เขาที่หยุดรออยู่
ฮะหมอคิ้วดำเลยโม่งคิ้วหายหมดเลยอะ โกนคิ้วเลย